23 ขอแสดงความยินดีกับ MGS 03
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคะ
จะบ่อกว่าก่อนเข้ารายการเมื่อสักครู่นี้เนี่ยแอบ shot feel นิดนึง
เอาเลย
วันนี้เราอยู่กับน้องคณามิสแกรนด์สุรินทร์แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ คณาพรพัฒนาพันธ์ มิสแกรนด์สุรินทร์ค่ะ
จริงๆบอกได้เลยว่าเจอน้องเนี่ย 2-3 ครั้งแล้วเห็นพัฒนาการแล้วก็เห็น
ค่ะ
ในเรื่องของ active ที่แบบว่าสุดยอดมากๆถามคณาก่อนดีกว่าอะไรเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางของการเข้าสู่วงการนางงาม
อุ้ยขอบคุณค่ะ จุดเริ่มต้นของคณาเนี่ยคือว่ามีรุ่นพี่ค่ะ
ค่ะ
แนะนำหรือว่าชักชวนว่าแบบลองมาประกวดเป็นนางงามไหมคณาพูดไปแบบปฏิเสธไปเลยนะคะว่าไม่เอาเพราะว่าหนูคิดว่าหนูสวยไม่พอ
ตอนแรกใช่ไหม
ใช่ หนูไม่มั่นใจในตัวเองเลย แล้วก็ไม่เคยมั่นใจในความสวยของตัวเอง ก็เลยไม่กล้าที่จะมาประกวด
ค่ะ
ต่อให้มันเป็นความฝันตั้งแต่เด็ก โดยที่เราไม่ได้รู้ตัวด้วยซ้ำอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วตอนเด็กเคยเป็นนางงามไหมแบบประกวดเวทีโรงเรียนนางนพมาศอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเลยค่ะ
จริงเหรอ
ไม่เคยประกวดอะไรเลย แล้วก็เวทีแรกของชีวิตนะคะ ลงแกรนเลยปี 2020 ค่ะ ใช่ แล้วก็ลองดู แล้วก็พอเริ่มเข้าวงการเนี้ย เรารู้สึกว่า เฮ้ย เนี่ยคือสิ่งที่เรารักนี่นา อันเนี้ยแหละคือความฝันของเรา ซึ่งเราไม่กล้าเฉยๆ เพราะว่าเราคิดว่าเราเป็นเด็กบ้านนอก เราไม่สวยอะไรเงี้ยค่ะ
การกลับมาครั้งนี้อะไรคือแรงผลักดันว่าฉันจะต้องมายืนอยู่บนเวทีแกรนด์ให้ได้
แรงผลักดันมาจากวันหนึ่งค่ะ คณาได้มีโอกาสทำงานร่วมกับพี่อิงฟ้า
ค่ะ
แล้วก็ตอนนั้นพี่อิงฟ้ายังไม่ได้ประกวดมิสแกรนด์กรุงเทพ
รู้จักกันมาก่อน
ค่ะ พอดีว่าแบบหนูก็เป็นเด็กอุทัยธานีเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็วันนั้นหนูได้เห็นพี่ฟ้า แล้วก็พี่ฟ้าเนี่ยไม่เคยหยุดเลย ขนาดนั่งอยู่กับคณาคุยกันแป๊บนึงเงี้ยค่ะ พี่ฟ้าก็ไปเดิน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 ทำคอนเทนต์ซ้อม
ค่ะ
แล้วหนูรู้สึกว่าพี่ฟ้าเป็นคนที่ไม่เคยจับด้านนางงามมาเลย
ค่ะ
แล้วก็แบบเห็นถึงความพยายามว่าเฮ้ยทำไมเขาพยายามได้ขนาดนี้ ทำไมเขาถึงมีไฟขนาดนี้
ค่ะ
แล้วเราล่ะ อันนี้คือสิ่งที่เรารัก อันนี้คือสิ่งที่เราฝัน
ค่ะ
เราทำมันหรือยังอะไรเงี้ย เริ่มให้หนูมีไฟกลับมาว่า เอาละ หนูต้องมาทำตาม
ฉันจะต้องลุกขึ้นมาแล้วก็กลับมาในเวทีมิสแกรนด์
นี้อีกครั้งใช่ค่ะ
ก็เลยกลับมา
กลับมาค่ะ แล้วก็พัฒนาตัวเองทุกอย่างเลย เพื่อความฝันของตัวเองค่ะ
จำวินาทีตอนที่เขาประกาศได้ไหมคะตอนมิสแกรนด์สุรินทร์ว่าเราเนี่ยเป็นมิสแกรนด์สุรินทร์ตอนนั้นความรู้สึกเป็นยังไงคณาตอนจับมือสองคนสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ย
พูดไม่ออกจริงๆค่ะ คือหนูอ่ะ
เราคิดไหมว่าวันนั้นเราจะได้ด้วย
คิดค่ะ เพราะว่าหนูไปด้วยความตั้งใจแบบเกิน 100% ทำทุกวันให้ดีที่สุด
ค่ะ
แล้วก็คิดว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดมงกุฎนี้ต้องเป็นของเรา
ค่ะ
แล้วด้วยว่าก่อนที่จะมาเนี่ยค่ะ มีการแบบว่ายกมือขอไว้ด้วยว่า ถ้าคณาจะได้เป็นมิสแกรนด์สุรินทร์แล้วก็มงกุฎนี้จะเป็นของคณาจริงๆ ขอให้ทุกอย่างราบรื่น
ค่ะ อ๋อ
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นตามนั้นเลย
วันนั้นทุกอย่างราบรื่นไปหมดเลย
ค่ะ
โอ้โหพูดแล้วขนลุกจริงๆคุณผู้ชมเพราะว่าจำได้ในวินาทีตอนประกาศอ่ะ
ค่ะ
เราก็รู้อยู่แล้วแหละว่าคณามงเพราะว่าอะไรรู้ไหมตอนที่ดูอ่ะคือมันออร่าขนาดเราดูผ่านไลน์นะมันมีความออร่าออกมา
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยพอวันที่เรารับมงเสร็จแล้ว
ค่ะ
ภารกิจอันใหญ่หลวงเกิดขึ้นแล้วล่ะพอหลังจากนี้กับหน้าที่แล้วก็ตำแหน่งกับมิสแกรนด์สุรินทร์
ใช่ หนักกว่าเดิมค่ะ
คณาต้องเริ่มทำอะไรบ้าง
เพราะว่า วันที่คณาได้รับตำแหน่งทุกคนจะเห็นคลิปเป็นไวรัลเยอะมากใน TikTok แล้วก็ทุกคนมีการพิมพ์คอมเมนต์ว่าอยากให้หนูลดหุ่น
ค่ะ
ซึ่งตัวเองอะทราบอยู่แล้วว่าตัวเองเป็นคนที่มี
อ่า
body ที่เป็นคนที่มีกระดูกใหญ่ แล้วก็เป็นคนที่มีร่างมีน้ำมีนวลมาตั้งแต่เด็ก
แต่ก็ลดได้เยอะอยู่นะ ค่ะ
แล้วทีนี้หนูก็เลยแบบว่าเอาละ ได้มงกุฎมาแล้ว
มันคือภารกิจแรก
ภารกิจแรกคือการลดน้ำหนักค่ะ พี่ดีพี่มาก็เลยเอาคณาเนี่ยมาอยู่ที่สุรินทร์เลย
ค่ะ
แล้วก็ทุกวันหลังจากที่คณาได้มงคณาอยู่แต่ยิมค่ะ
อ๋อเหรอ
อยู่ยิมเป็นหลักมากกว่าห้องนอน
คือแบบว่าเธอแบบเพื่อสิ่งนี้เลยออกกำลังกายอดอาหารแล้วก็ควบคุมในเรื่องของการกินอะไรอย่างนี้เลย
ใช่ ใช่จริงๆค่ะจริงใช่ค่ะ ใช่เลย
มันคือภารกิจแรกที่ทำให้เรารู้สึกว่าถ้าเราแข็งแรง
ค่ะ
จากสุขภาพข้างใน
ใช
มันจะส่งผลให้ทำกิจกรรมอะไรต่อไปเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นว่าไหม
่ ใช่ แล้วก็การที่เรามี body ที่สวยหรือว่าแบบเอาง่ายๆว่าหุ่นเนี่ยสำคัญอยู่แล้วสำหรับการเป็นนางงาม
ค่ะ อืม
แล้วก็เวทีแกรนด์แน่นอนค่ะ body
ทุกอย่างมาหมด
ใช่
เห็นการเปลี่ยนแปลงในช่วงระยะเวลาสั้นๆรู้สึกอย่างไรบ้าง
หนูอยากจะบอกว่าหนูอ่ะตั้งใจมาก แล้วหนูภูมิใจมากๆที่วันนี้ต่อให้มันไม่ได้ เปลี่ยนมากขนาดนั้น แต่หนูรู้สึกว่าหนูมองกระจกแล้ว ฉันรู้สึกฉันภูมิใจจังเลย กับความพยายามที่ ฉันอดทนอยู่ในยิม วันละไม่ต่ำกว่า3ชั่วโมง
ค่ะ
ฉันภูมิใจมากที่ฉันได้เห็นแบบ ร่างกายเรามีกล้ามเนื้อ เราเริ่มมีซิกแพคเราเริ่มมีร่อง เรามี body ที่แข็งแรง แล้วทุกครั้งที่ เราแบบว่าเรามองตัวเองแล้วเวลาเราออกงาน
อืม
คนก็บอกว่าไปทำอะไรมาสวยขึ้นผอมลงอะไรเงี้ย
ค่ะ เคยเหนื่อยเคยท้อแล้วเคยรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมต้องมาทำอะไรแบบนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
มีค่ะ
แล้วให้กำลังใจตัวเองยังไง
มีตลอดเลยค่ะ หนูแบบ หนูเจอในหลาย ๆ คอมเมนต์
ค่ะ
แล้วจุดเนี้ยเป็นจุดที่จี้ใจหนูที่สุด เพราะว่ามันพูดได้ว่า2อย่างที่เป็นปมของชีวิตหนูเลย
ค่ะ
ก็คือเรื่องของ
ค่ะ
body แล้วก็อีกสองเลยนะคะ
ค่ะ
คือเรื่องของฟัน
ค่ะ จริงๆพี่ก็ยังเห็นนะคือจะบอกทุกคนว่าอย่าเพิ่งทักเถอะร้อยบนเวทีจริงก่อนเดี๋ยวน้องไปแก้ให้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
จริงๆ หนูอะมีการแก้แล้วเรื่องฟันนะคะ แก้แล้วแต่ว่ามันเป็นโครงสร้างที่มาตั้งแต่เด็ก
อืม ค่ะ อืม
ซึ่งตั้งแต่เด็กเนี่ยแหละค่ะปมเนี้ยเลยทำให้คณาเป็นคนที่ไม่ชอบยิ้มเป็นคนที่ไม่กืล้าที่จะพูดอ้าปากแบบนี้
อ ม ค่ะ อ๋อมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเวลายิ้มแล้วยิ้มอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ หนูไม่เคยกล้าถ่ายรูปเลยตั้งแต่เด็กค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือเป็นปมสำคัญในชีวิตมากๆ แล้วก็ มาปลดล็อกตัวเองในวันที่หนูกลับมามองทุกคนมองกำลังใจแล้วก็มองความเป็นตัวเองว่าถ้าเราอ่ะมีปมเนี้ยเราจะไม่เป็นตัวเองเลย
ค่ะ ค่ะ
หนูจะไม่สามารถพูดได้อย่างธรรมชาติทุกคนจะบอกว่าเฮ้ยทำไมพูดดูเกรง
อ่า
ดูไม่ใช่ตัวเองเลย
ค่ะ
แต่พอหนูอ้าปากลองที่จะแบบกล้าที่จะพูดมากขึ้นกล้าที่จะยิ้มเพราะว่าหนูเชื่อว่าพอมาได้ดูแล้วพอได้ดูคอมเมนต์หลายๆคนบอกว่าเราเป็นคนยิ้มสวย
อ่า อ่า ค่ะ
มันทำให้หนูมีกำลังใจ
อื
ว่าต่อให้หนูมีโครงสร้างฟันที่ไม่ได้ดี
ม ค่ะ
ไม่ได้สวยมากแต่ว่าเป็นคนที่ยิ้มแล้ว
นี่ไง รอยยิ้มกินใจมากรู้ไหม
หนูเลยแบบว่าอ่ะไม่เป็นไรปรับ mindset ตัวเองค่ะใช่แล้วก็ขอเวลาหน่อยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องของฟันน่ะมันเป็นโครงสร้างเพราะฉะนั้นมันต้องดัดฟัน
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะเท่านั้นเลย
แต่ตอนนี้ก็คือรู้สึกว่าปลดล็อกในหลายๆเรื่อง
ใช่ค่ะ
แต่มีสิ่งหนึ่งเลยที่แบบชื่นชอบคณา
ครับ
มีการทำการบ้านในแต่ละวันแล้วมีโจทย์ในแต่ละครั้งที่เวลาที่จะโพสต์อะไรผ่านโซเชียลเพราะจริงๆแล้วการเป็นนางงามของแกรนด์โซเชียลเป็นสิ่งที่สำคัญ
ค่ะ มากมากค่ะ
เอาใจแฟนคลับดีมาก
โอ้ยขอบคุณค่ะคือต้องยอมรับว่าทีมคณะแข็งแกร่งค่ะ
ค่ะ
พี่มาร์คเก่ง
อืม
ทีมงานสุรินทร์เก่งมากๆรวมถึงตัวคณะที่พร้อมจะพัฒนาทุกวันด้วยเรามีการคิดเขาเรียกว่าคิดกันบ้านกันทุกวัน
ค่ะ อ๋อเหรอว่าวันนี้จะโพสต์อะไรวันนี้จะมีคอนเทนต์อะไรอะไรอย่างงี้
ด้วยค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือเราคุยกันตลอดแม้กระทั่งลุคที่ออกงานแต่ละครั้ง
ค่ะ
เราคุยแล้วก็ถามความสมัครใจของแต่ละคนด้วยเป็นการทำงานร่วมกันอย่างมีความสุขมากๆเพราะว่าแบบเขาก็จะแบบถ้าลองแบบนี้ล่ะ
อืม
เราชอบไหม
ค่ะ
แล้วทุกคนโอเคไหมถึงจะได้ออกมาแบบเป็น total look แบบนี้ค่ะใช่แต่ละครั้ง
นี่ไงคุณผู้ชม แล้วอย่างเราเนี่ยติดตาม TikTok น้องเนาะคอนเทนต์แต่ละคอนเทนต์เนี่ยมันดูแบบเฮ้ยมันเลิศอ่ะ
โอ้
ล่าสุดพูดภาษาอังกฤษใช่ไหมพูดภาษาอังกฤษ
ใช่ค่ะก็อยากทำให้เห็นว่าจริงๆหนูไม่ได้เป็นคนที่เก่งมากภาษาอังกฤษไม่เก่งเลยเพราะว่าหนูเป็นเด็กที่เรียนต่างจังหวัดเอาง่ายๆเลยค่ะว่าการศึกษาอย่างแน่นอนว่ามันไม่ได้เข้าถึงอะไรขนาดนั้นแล้วเราด้วยว่าเราก็พยายามหนักมากๆในการที่เราจะเรียนรู้ภาษาอังกฤษ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แต่หนูเชื่อว่าคนเราสามารถเรียนรู้แล้วก็พัฒนาได้จริงๆคณาเลยทำให้ทุกคนดูว่าผู้หญิงคนนี้ทำได้ทุกคนก็ทำได้เพราะว่าคณาก็ฝึกฝนด้านภาษาอยู่เหมือนกันใช
นี่ไงวันนี้เราได้รู้จักน้องคณาจริงๆวันนี้เป็นการสัมภาษณ์แบบเบื้องต้นขำๆเนาะเพราะเราเชื่อว่าเดี๋ยวเราจะต้องสัมภาษณ์กันเรื่อยๆ
่ ว้า ว ว้าว
กับน้องคณามิสแกรนด์สุรินทร์อย่างที่คณาเคยบอกแล้วว่าสุรินทร์เนี่ยเขาหาช้างศึกคณาก็คือช้างศึก
จริงๆอ่ะเขาหาช้างเผือก
หาช้างเผือก
แต่ว่าตัวหนูอ่ะมันคือช้างศึกเพราะว่า
เลิศ
หนูไม่ได้เกิดมาจาก คำว่าเป็นช้างเผือกแต่ต้นเพราะฉะนั้นแล้วช้างศึกคือช้างที่มาจากธรรมดามาจากคนธรรมดาแบบหนูแต่ไม่ยอมแพ้ต่ออะไรเลยเป็นช้างที่พร้อมสู้รบไม่ว่าจะเจออะไรเขาจะไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียวนั่นคือความเป็นตัวเราใส่เข้าไปเลยค่ะแน่นอนว่ากอง
อ่า ค่ะ ค่ะ นี่ไง
Miss Grand Thailand 2023 ในปีนี้นะคะ อย่า อย่าแบบว่าอย่าพลาด
อย่าพลาด อย่าพลาดแล้วต้องจับตามองผู้หญิงคนนี้นะคะกับน้องคณามิสแกรนด์สุรินทร์แล้วบอกได้เลยว่าเธอจะไปยืนอยู่บนเวทีอันสูงสุดแล้วเธอจะต้องเข้าไปรอบที่ลึกที่สุดนี่ฉันตื่นเต้นนะฉันตื่นเต้นกับเธออ่ะ
โอ้เอาเลยเหรอ
เธอเป็นคนมีของคณาค่ะสุดท้ายอยากจะฝากบอกอะไรกับ FC อยากจะบอกอะไรกับด้อมของคณาให้ทุกคนช่วยส่งแรงใจให้กับผู้หญิงคนนี้ให้ไปสู่มงทองให้ได้
ก่อนอื่นเลยต้อง ขอขอบคุณจากใจนะคะคณาคนนี้เป็นเด็กผู้หญิงธรรมดาที่ไม่เคยคิดเลยว่าวันหนึ่งจะมีแฟนคลับมีคนที่รักคณามากมายขนาดนี้แล้วก็ส่งกำลังใจให้กันทุกวันตามไปทุกที่ที่มีงานต้อง บอกตรงนี้เลยว่าผู้หญิงคนนี้มีให้แค่ คำสัญญาว่าจะเป็นเด็กดีแล้วก็จะพัฒนาตัวเองเสมอในทุกๆวันสัญญาว่าจะเอามงทองมาให้กับแฟนคลับให้ได้ชมให้ได้แล้วก็ผู้หญิงคนนี้นะคะฝาก inter fan ด้วยนะคะ Thank you for support me inter fan I love you so much Philippine fan Cambodia fan แล้วก็ other international fan I love you so much thank you for support me I love you me
เย้ ขอบคุณทุกคนทุกการติดตามนะคะอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์กับ Channel โบกัสด้วยนะคะรายการถามจริงตอบตรงแล้วก็เพจเล็กซี่กัดโบกัสแชร์บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ค่ะ